สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมารีวิวสินค้าอยู่ตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็น Adaptor สำหรับ scope นะครับ scope กล้องสำหรับกล้องช่วยเล็งปืนยาวนะครับก็วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับสำหรับเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะมีช่องสำหรับสวมนะครับสวมลงไปใน เลนส์ใกล้ตาได้เลยนะครับส่วนเลนส์ใกล้ตาของ scope ตัวไหนนะครับที่มีขนาดเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าเนี่ยเขาก็จะมีตัวซับให้ด้วยนะครับเพื่อให้เราสวมไปแล้วก็สามารถหมุนวงแหวนนี้ให้กระชับได้นะครับ สำหรับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วยจอภาพนะครับแล้วก็เจ้าตัว ชุดประมวลผลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์เราสามารถปรับ เลนส์ได้นะครับเลนส์ใกล้หรือว่าเลนส์ระยะไกลเพื่อให้การมองภาพเห็นจากตัวเลนส์ใกล้ตาของ scope นี้ได้ชัดขึ้นนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ IR นะครับมองเห็นในเวลากลางคืนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองดูวิธีการใช้งานในเวลากลางวันดูก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างวิธีการใช้งานนะครับก็เปิดตรงนี้ครับช่องที่เก็บแบตเตอรี่ก็จะเป็นการเปิด power นะครับปกติซื้อมาเขาไม่แถมแบตเตอรี่นะ โอเคเราต้องใช้แบตเตอรี่2ก้อนพอเปิดปุ๊บครับจอภาพก็ ปรากฏครับนี่ครับ มันก็จะเป็นจอภาพสำหรับช่วยเล็งได้นะครับเราก็สามารถที่จะเล็งเป้าหมายของเราได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในโหมดที่อยู่ในความมืดกันบ้างครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่ห้องมืด ห้องนี้ก็จะบรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับปลายสุดของห้องก็จะมืดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมหาที่วางนิดนึงนะครับ โอเค ก็จะวางลงไปครับนี่ครับ ไม่รู้วางได้ปะ โอเค เห็นแล้วครับภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมลองเปิดไฟฉายดูก่อนนะครับเจ้าตัว scope ของผมมีไฟฉายด้วย ผมก็เปิดไฟฉายนะครับ ภาพมันก็จะชัดขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเปิดไฟฉายอย่างนี้แล้วก็เราจะใช้ในตอนกลางคืนนะครับเป้าหมายของเราจะรู้ตัวนะครับเพราะว่าแสงไฟมันจะสว่างมากนะครับเราก็ต้องใช้ อีกวิธีการหนึ่งนะครับนั่นก็คือการใช้ฟังก์ชัน ของเจ้าตัวเซนเซอร์ IR ครับเดี๋ยวลองดูนะครับมันจะมีปุ่มกดตรงนี้ครับ ปึ๊บ โอ้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับนี่ครับ ความสามารถของเซนเซอร์ IR ครับแล้วก็ดูปลายทางครับ จริงๆมันมืดเลยนะครับมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่ครับส่วนตัวที่จอภาพครับ แล้วผมให้มาดูตรงหัวกล้องหน่อย อ๋อ ไม่เห็นอะไรอ่ะ จะเป็นจุดสีแดงนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นแค่จุดสีแดงเฉยๆเห็นแค่จุดสีแดง โอเคมันเยี่ยมมากเลยครับ